สวัสดีค่ะ คนวันอังคารยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ มาดูกันค่ะ โค้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายดวงในเดือนธันวาคมค่ะ มาดูกันนะคะ ในส่วนของภาพรวม ส่วนในเรื่องของการทำคลิปเนี่ยก็ยังคงต้องย้ำกันก่อนนะคะ การทำนายไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับฟังค่ะ รับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลยนั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำขอบคุณนะทุกท่านที่กดติดตามกันแล้วก็เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ เดี๋ยวปิ๊งจะเลือกไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้ไพ่หน้าไพ่แบบไหนและบอกเล่าเรื่องราวยังไงบ้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง เรียบร้อย มาดูกันสิ ขอดูใบแรกก่อน คนวันอังคาร <laughs> ขอขำต้นคิดต้นคลิปเลยได้ไหม คิดเรื่องเงินเลยเหรอ <laughs> แต่หนูกระดุมพระ สหัชชะพันธุ ปุตตะ อาลี ปัตตนี มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายค่ะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ แอบขำไปตั้งแต่ใบแรกละ น่ารักจังเลย คนวันอังคารนะคะ ชัดเจนในตัวเองมากเลยนะคะ ตอนนี้คนวันอังคารไม่ได้คิดเรื่องอะไรนะ อย่างแรกหลักๆเลยคิดถึงในเรื่องของเงินนะ ก็เข้าใจได้นะคะ เพราะว่าในเรื่องของเงินเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิต ทีนี้ในเรื่องของความคิดเนี่ยที่จะขยายเพิ่มเติมจากไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงในเรื่องของเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณนะคะตั้งใจหรือว่าคุณวางแผนเอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาตินะคะ ช่วงสิ้นปีหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่อาจจะมีเกิดขึ้นช่วงสิ้นปีหรือว่าต้นปีนี้ มันก็จะมีการวางแผนกัน อาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจนะคะ หรือว่ารู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกไปแหละว่าคนวันอังคารเนี่ยเก่ง ผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระวังในเรื่องของการเงินที่เพิ่มเติมเนี่ยนะคะ มาดูตำแหน่งการเงินกันเลยดีกว่า ตำแหน่งกระดุมพระเนี่ยเป็นเป็นคำว่าแพะรับบาป แพะรับบาปในที่นี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่ว่าตัวเราอาจจะต้องไปรับผิดชอบอะหรือว่าไป รับภาระหนี้แทนใคร อันเนี้ยต้องระวังเลยหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของปัญหา ค่าใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้นแล้วก็ตัวเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่หาเงินจ่ายตรงนั้นนะคะทำให้ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินที่เราตั้งใจแล้วก็คาดหวังเอาไว้ว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยมันจะติดขัดได้เลยทำให้อาจจะต้องมีในเรื่องของการวางแผนเรื่องการเงินหรือนะคะในช่วงนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปค่ะก็จะเป็นปีใหม่เนาะก็อยากจะให้วางแผนในเรื่องของการที่จะมีเงินเก็บแยกเอาไว้เป็นสัดส่วนมากขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรคือคนวันอังคารเองเนี่ยเป็นกลุ่มคนธาตุลม โดยพื้นดวงแล้วเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ยก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากๆเช่นเดียวกันนะคะทีนี้พอมีเงินเยอะเป็นยังไงชอบใจใหญ่เห็นอะไรปุ๊บซื้อปั๊บนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจดีพอตัวเองร่ำรวยขึ้นมาก็นึกถึงคนอื่นอยากจะซื้อของหรือว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นเต็มที่ คือคุณมีความจริงใจสูงแต่ว่า อาจจะต้อง บริหารการเก็บเงินโดยครั้งนี้จะต้องแก้นะคะแก้โดยการที่เก็บโดยที่ ห้ามออกมาถอนน่ะอ่าไม่ใช่ห้ามออก <laughs> ห้ามออกมาใช้เลยหรือว่าเป็นอะไรที่ เราต้องห้ามถอนเงินตรงนั้นออกมาอาจจะเป็นการฝากประกันก็ได้นะระยะเวลาเท่าไหร่กี่ปีหรือบางคนอาจจะเป็นการฝากประจำไปออมทองไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้แบบมันถอนไม่ได้มันต้องแก้นิสัยเราอะบางคนนะมาถามว่าเออครูปิ๊งคะแล้วหนูจะทำยังไงคะในเรื่องของการเงินเอาเก็บเงินเอาเก็บเงินก็เก็บไม่ได้ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละใช้วิธีนะคะที่เป็นตัวบีบบังคับเราโดยอัตโนมัติเพราะถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้ปุ๊บมันจะมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการค้ำประกันการช่วยเหลือใครนะคะต้องงดไปก่อนเลย รายจ่ายภาระของคุณมันมีเยอะอยู่แล้ว มันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกยิบย่อยที่มันเกิดขึ้นฉะนั้นเวลาตอนที่ช่วยใครเนี่ยคิดดีๆนะคะอยากจะให้คิดไตร่ตรองดีๆอาจจะไม่ได้มองถึงในเรื่องของถึงขนาดว่าจะต้องให้ยืมบางคนเหมือนกับไปเซ็นสัญญาไปค้ำประกันอะไรให้กับให้กับใครแบบนี้ให้กับคนสนิทอย่างเงี้ยก็ไว้ใจไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะต้องตัดเรื่องนี้ไปต้องพยายามที่จะใจแข็งนิดนึงคือคนวันอังคารเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ย จะใช้ในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกถ้าเกิดสมมุติว่าแบบบางคนมาขอให้เราช่วยเหลือแบบเนี้ยแล้วมันเป็นจังหวะที่เอออ่ะเรารู้สึกว่าเออเราช่วยก็ได้ไม่มีปัญหาก็ช่วยเลยโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยว่าอนาคตมันจะเป็นแบบไหนนะคะ คราวนี้พักเรื่องในเรื่องของเงินกันบ้างเรามาดูนะคะอีกเรื่องนึงที่ใกล้ตัวกันบ้างดีกว่าก็คือในเรื่องของการงานนะตำแหน่งกัมมะค่ะมาดูกันสิงานจะเป็นแบบไหนมือถือสากปากถือศีล สังคมเป็นแบบนี้เลย ต้องทำใจนะคะนี่สังคมหรืออะไรเนี่ยนะคะหรือว่าสนามรบนะ มีแบบการนินทานะการพูดนะกล่าวร้ายว่าร้ายกันอยู่เรื่อยๆมันต้องอยู่ให้เป็นน่ะนะคะถามว่าในเรื่องของการปรับตัวนะคุณปรับตัวได้ไหมคุณปรับตัวได้แต่บางครั้งคุณก็ทนไม่ไหว เพราะว่าอะไรคะคือคนวันอังคารเป็นคนไม่ได้คิดอะไรเยอะ เป็นคนพูดตรงๆนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยอะไรที่แบบมันดูกระทบกระทั่งเกินไปหรือว่าบางทีเนี่ยเข้ามาทำให้เรารู้สึกไม่ดีแบบนี้คุณก็พร้อมที่จะแบบเถียงพูดตอบโต้ทันทีทันใดแล้วมันจะทำให้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดมองในแง่ดีไพ่ก็กำลังจะให้เตือนนะคะว่าในช่วงระหว่างเนี้ยในเรื่องของการพูดการเจรจาเนี่ยจะต้องระมัดระวังคำพูดให้ดีๆนะคะแต่มันจะโดดเด่นถ้าเกิดคนที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการเจรจาเนี่ยการแก้ปัญหามันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้แบบง่ายดายมากขึ้นใช้วาทศิลป์ในเรื่องของการเจรจาแต่ถ้าเกิดคนไหนที่งานเนี่ยมันแบบ ยิ่งมีปัญหามันยิ่งจะไม่ดีอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะแล้วก็การทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย คือคุณจะต้องพยายามที่จะพูดดีๆเพื่อที่จะทำให้งานนั้นเนี่ยมันราบรื่น บางคนทำงานเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นหรือว่างานของคุณเนี่ยอาจจะต้องมีการส่งต่อมีงานเชื่อมโยงกับคนอื่นหรือบางทีคุณต้องตามงานกับเขาแบบเนี้ยพอคุณพูดไม่ดีกับเขาหรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับแสดงอะไรที่ไม่ดีมันก็จะทำให้งานเนี่ยมันล่าช้าไปได้แล้วก็จะมีปัญหานะคะเพราะว่าคุณเนี่ยคาดหวังให้แบบงานมันสำเร็จลุล่วงรวดเร็วอยู่แล้วคือคุณเป็นคนทำงานเร็วเนี่ยช่วงเวลาขยันนะคุณเอาเป็นเอาตายอยู่แล้วนะคะคุณสู้คุณลุยอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันเป็นปัจจัยภายนอกปิ๊งก็กังวลใจว่าเดี๋ยวมันจะแก้ไขไม่ได้นะคะมันจะลำบากแล้วก็คุณเป็นประเภทพวกเมื่อไหร่ที่คุณมีปัญหาหรือคุณไม่พอใจใครเนี่ยคุณแสดงออกชัดเจน ดูตำแหน่งอรินะนะคะศัตรูนะคะคุณมันเป็นเลือดนักสู้อะ <laughs> ในช่วงนี้แบบถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรกับคุณเนี่ยมันเหมือนกับคุณก็จะพยายามที่จะเดินเคลียร์ไม่ได้แบบอยู่นิ่งๆสงบสงบมันเหมือนเมื่อก่อนนะคุณมีความรู้สึกว่าไม่พอใจอะไรหรือรู้สึกว่าคุณคิดเห็นตรงไหนนะการทำงานของคุณมันไม่ work ตรงไหนมาพูดกันมาคุยกันตรงๆไปเลยไม่ต้องไปพูดทับลับหลังนะคุณจะเป็นแบบนี้เป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเขาจะเป็นสไตล์สาวห้าวเลยอารมณ์แบบนี้นะคะส่วนนะคะถึงแม้งานเนี่ยจะมีปัญหาดูแล้วแบบจุกจิกเยอะแยะมากมายในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของตำแหน่งสุภะเนี่ยก็คือจะหมายถึงในเรื่องของผู้ใหญ่ก็ยังดียังมีผู้ใหญ่คอยไกล่เกลี่ย ไม่ได้ปล่อยให้แบบมันมีปัญหากันเรื้อรังคลากระสังนะคะอย่างเช่นบางคนทำงานร่วมกันมีปัญหาแบบนี้เราก็จะได้รับในเรื่องของการแก้ไขโดยการที่มีผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเข้าเข้ามาเนี่ยมาหยิบยื่นมาปรับนะคะให้ตัวเราเองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นราบรื่นมากขึ้นนะคะก็มองในมุมดีนอกเหนือจากนี้ก็คือยังมีในเรื่องของที่พึ่งพิงคือบางทีเนี่ย คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะมีความดื้ออยู่แล้วแล้วก็ตัวคุณเนี่ยไม่ฟังใครฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการในเรื่องของที่ปรึกษาหรือคนที่ สามารถที่จะชี้นำคุณให้ไปในทิศทางที่ดีเนี่ย ก็ต้องไปปรึกษากับคนที่อายุมากกว่าต้องเน้นย้ำว่าคนที่อายุมากกว่าจะดีกว่าเพราะว่าอะไรตำแหน่งสาช้าเกี่ยวกับเพื่อนของคุณน่ะไม่ใช่ว่าเพื่อนของคุณไม่ดีนะคุณเป็นคนมีเพื่อนเยอะแต่เพื่อนของคุณน่ะเป็นเพื่อนสายอวย สายอวยยศคุณนะคุณทำอะไรไม่ผิดคือเป็นเพื่อนแท้เพื่อนที่ดี บางทีเนี่ยทำอะไรผิดแล้วเป็นยังไงคะเพื่อนก็เพื่อนก็อวยเพื่อนก็เข้าใจคุณว่าเออไม่เป็นไรหรอกเราถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันกลายเป็นเพื่อนแท้เกินไปบางครั้งก็อาจจะต้องแบบมองในอีกมุมนึงหรืออาจจะต้องมีใครสักคนนึงที่กล้าคิดต่างหรือว่าคนที่อายุมากกว่ามีประสบการณ์ในชีวิตมากกว่าเนี่ยเขาจะมาชี้แนะชี้นำในเส้นทางหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณตัดสินใจนะคะส่วนตำแหน่งเพื่อนนะคะเกี่ยวกับสังคมแวดล้อมก็มีเพื่อนบ้างปะปายจริงๆแล้วเนี่ยคุณนะมีเพื่อนเยอะมีสังคมเยอะแต่ว่าเลือกว่าจะคบใครคบใครคุยกับใครเนี่ยคุณทำตามอารมณ์ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะขยายเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะหางานใหม่มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่ถูกใจจะได้งานใหม่ที่ตัวเองคาดหวังหรือบางคนอาจจะรองานสัมภาษณ์งานมานานแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันจะได้หรือเปล่ามันจะมีลุ้นไหมมีลุ้นแน่นอนค่ะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงสูงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็จะส่งผลดีกับชีวิตเช่นเดียวกันค่ะส่วนในเรื่องของญาติพี่น้อง ตำแหน่งพันธุนะคะญาติพี่น้องขึ้นมานะคะดูสิญาติพี่น้องความสัมพันธ์ดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะมีในเรื่องของเกณฑ์การนัดกันรวมญาติกันเกิดขึ้นแล้วก็รวมถึงในเรื่องของงานมงคลงานบุญต่างๆเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีญาติพี่น้องคนใดคนหนึ่งนะที่อาจจะเป็นช่วงภาวะที่เขาใกล้คลอดอ่าอาจจะมีการเจอก่อนหรือเขาคลอดแล้วเนี่ยคุณอาจจะไปเยี่ยมหลานเยี่ยมแบบคนในสายเลือดเดียวกันนะคะแล้วก็รวมถึงบางคนที่คิดมานานว่าอยากจะมีลูกแล้วยังมีความรู้สึกว่าไม่พร้อมนะคะในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีการกลับไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการมีลูกเพิ่มนั่นเองค่ะก็มีโอกาสสมหวังสำเร็จสูงนะคะส่วนการที่เป็นในส่วนของที่อยู่อาศัยเป็นมองที่อยู่อาศัยดีสบายๆนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าบางคนเนี่ยอยากจะเหมือนกับเสริมดวงนะกระตุ้นที่อยู่อาศัยเพราะบางทีเราทำงานที่บ้านหรือว่าบางทีเนี่ยเราใช้บ้านเป็นแหล่งค้าขายแหล่งทำมาหากินของเราก็ให้เน้นไปในเรื่องของการประดับด้วยดอกไม้ห้าสี หรือรูปอะไรก็ได้ที่มีสีสันให้มีสีสันห้าสีตามนี้ตามหลักนะคะของฮวงจุ้ยก็คือในเรื่องของการที่ปรับพลังงานให้มันสวยงามแล้วก็ balance นั่นเองค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งปุตตะ ไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆมีเยอะนะอ้าวช่วงนี้สำหรับคนวันอังคารจะติดโซเชียลเป็นพิเศษนะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณติดมือถือหนักมากห่างตัวไม่ได้เลยนะคะแล้วก็พยายามที่จะอัปเดตรับรู้ข่าวสารตลอดไอ้ข่าวสารนะรับรู้ได้ไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ต้องดูว่าข่าวนั้นน่ะมันเกิดประโยชน์หรือเปล่าเพราะบางทีอ่ะคุณฟังไปแล้วเป็นยังไงคะฟังเรื่องราวบางเรื่องราวแล้วคุณหัวร้อนอ่ะคุณร้อนไปกับเรื่องนั้นกลายเป็นว่าคุณสร้างความทุกข์โดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเจรจาคุณทำได้ดีอยู่แล้ว รวมถึงไอเดียความคิดสร้างสรรค์ จริงๆคุณเป็นคนที่เก่งนะ คิดอะไรทำอะไรเนี่ยคุณทำได้หมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะที่เป็นนายหน้า แล้วก็อยากจะขายที่ได้นะ มีคนมาฝากขายหรือบางทีอาจจะขายที่ของตัวเองที่ของญาติพี่น้อง ก็มีโอกาสที่จะสมหวังเช่นเดียวกันนะคะ การเริ่มต้นใหม่การทำอะไรใหม่ๆนอกเหนือจากงานประจำเนี่ยมันส่งผลดีแล้วก็โดดเด่นอยู่เสมอค่ะ คราวนี้เรามาพูดกันถึงในเรื่องของความรักกันสักนิดหนึ่ง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าราชานะคะ อืม ความสัมพันธ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าคุณและเขาเนี่ยต่างมีอีโก้ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากเกินไป มันจะเป็นลักษณะเหมือนสงครามเย็น ไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้มีปัญหากัน แต่บางทีเวลาเห็นกันแล้วมันเป็นยังไง มันมีอารมณ์ของการเบื่อขี้หน้ากัน เห็นแล้วมันหงุดหงิด ต้องต่างคนต่างอยู่นะคะ รวมถึงในเรื่องของเวลาตอนที่มีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้พยายามที่จะปรับความเข้าใจ หรือบางทีเนี่ยนะคะ คู่ของคุณเข้ามาปรึกษาคุณแบบเนี้ย คุณก็จะแบบมีการตั้งแง่เขาละนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้หรืออะไรยังไง คือคนทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีเหตุและผลอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราต่างคนต่างแบบ เอ่อ ตั้งแง่ใส่กัน มีอคติใส่กัน มันก็จะกลายเป็นว่าเวลาตอนที่เราคุยกัน เราจะคุยกันไม่รู้เรื่อง คุณรู้ไหมว่าบางคู่บางคนเนี่ย มักจะมีปัญหาแล้วก็จะไปปรึกษาคนอื่นมากกว่าปรึกษาคนใกล้ตัว เพราะมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แหละ ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้คู่ของคุณเป็นแบบนี้ หรือไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันห่างเหินกันมากกว่าเดิม หรือว่าอยากจะเหมือนกับปรับความเข้าใจกันนะ คุณก็ต้องยอมลดอีโก้ลงมา คุณต้องรับรู้ตัวเอง คือคนเราเนี่ยจะรู้แต่ข้อดีตัวเองไม่ได้หรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดอะเราจะต้องรู้ข้อเสียของตัวเองด้วย เพื่อที่จะได้นำไปปรับแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ หรือบางทีอาจจะมีบางอย่างที่คู่ของคุณเนี่ยเขาทำแล้วเขาไม่ถูกใจคุณอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องใช้เหตุและผลว่าเพราะอะไรคุณถึงไม่ชอบแบบนี้ เพราะอะไรถึงจะต้องเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้นะคะ ก็พูดกันด้วย เอ่อ เหตุผลจะดีที่สุดค่ะ ส่วนนะคะในเรื่องของคนโสด คนโสดจะมีคนเข้ามาไหม อ้าว <laughs> สวยงามอ่ะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะคะ ไพ่ขึ้นมาพระพิฆเนศ ถ้าเกิดคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ มีโอกาสที่จะได้อย่างที่ใจตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ตรงตามเลฟเลยค่ะ ตรงตามสเปคเลยค่ะ บอกยังไงได้อย่างนั้น หรือบางคนถ้าเกิดยังไม่ได้มีการขอนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักอยากจะสละโสดสิ้นปีนี้สักทีนะคะ ก็ไปขอกับพระพิฆเนศเลยค่ะนะ บอกไปเลยต้องการแบบไหนยังไงนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอทีนี้คนนี้เขาจะเป็นคนที่มาจากทางไกลสิปิ๊งมองว่าเป็นรักระยะไกลต่างถิ่นต่างแดน อาจจะได้แฟนเป็นต่างชาติได้นะคะ ต่างถิ่นต่างภาษาหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคนไทยจริงแต่ไม่ได้เป็นไทยแท้อาจจะมีเชื้อจีนหรือว่ามีเชื้อชาติอื่นเข้ามาผสมก็ได้เช่นเดียวกัน ความรักครั้งนี้ค่อยเป็นค่อยไป คุณค่อนข้างที่จะจริงจังกับความรักครั้งนี้นะคือบางทีเนี่ยเวลาตอนที่เราคบหรือว่าเวลาตอนที่เราคุยกับใครเนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้คิดเยอะแต่ครั้งเนี้ยรู้สึกว่าคุณตั้งใจฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณค่อนข้างที่จะคัดกรองคนที่จะเข้ามาถ้าเกิดคบก็คือคบจริงจังแต่ถ้าเกิดอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นแล้วคุณไม่ใช่คุณก็พร้อมที่จะตัดทันทีเช่นเดียวกันนะคะส่วนเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพเป็นโรคยอดฮิตไม่ต้องมีอะไรมากเลยนะคำว่ากอดรัดนะคะคอบ่าไหล่ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะทีนี้คนวันอังคารเองเนี่ยเป็นคนที่บ้าพลังอยู่แล้วถ้าเกิดใครทำงานที่ต้องใช้แรงเป็นงานช่างงานฝีมืออะไรต่างๆแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าอาการเนี่ยมันจะปวดมากขึ้นแล้วก็จะส่งผลนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวังของมีคมนะคะคนไหนที่ทำกับข้าวก็ต้องระวังนะคะมีมีดอะไรอย่างเงี้ยต้องถือดีๆต้องระวังนิดนึงหรือบางคนเนี่ยใช้ในเรื่องของอุปกรณ์อะไรที่มันมีความเสี่ยงที่จะมาทิ่มแทงร่างกายทำให้เสียเลือดเสีย เสียโฉมเสียร่างกายอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังกันไปนะคะมีสติในการทำงานนิดนึงเนาะแล้วก็ตำแหน่งวินาศมาดูกันสักหน่อยตำแหน่งวินาศเรื่องเสื่อมเสียเรื่องทุกข์ใจนะคะไพ่ขึ้นมาคำว่าพระคุ้มครองนะคะคือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับปิ๊งมองว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของความทุกข์แต่คุณจัดการได้ดีมากขึ้นแต่สิ่งที่ไพ่กำลังอยากจะบอกคือว่าบางครั้งบางอย่างเนี่ยปัญหาบางอย่างที่คุณสามารถแก้ไขได้เนี่ยคุณก็ปล่อยละเลยจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังก็อยากให้คุณเนี่ยกลับไปทบทวนแล้วก็พิจารณาตรงนี้นะคะส่วนการทำบุญ ดูซิอ่ะทำบุญกันสักหน่อยทำบุญเกี่ยวกับอะไรทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ได้เลยนะคะจะเป็นสัตว์อะไรก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะเวิร์ดคำคือวานอนได้แก้วนะคะมันจะหมายถึงการทำบุญกับสิ่งที่ใกล้ตัวก็ได้นะทำบุญกับสัตว์เลี้ยงก็ได้ตามมูลนิธิต่างๆได้หมดเลยแล้วก็นะคะรวมถึงในเรื่องของการเดินทางนะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอขยายหน่อยสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าเกิดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้นะไพ่ขึ้นมาว่าชี้นำปิ๊งมองง่ายๆเลยไหว้ศาลหลักเมือง คนไหนที่ฟังคลิปนี้อยู่อยู่จังหวัดไหนแล้วอยากจะแก้อยากจะเสริมดวงตัวเองลองไปดูแล้วกันนะคะให้ไหว้ที่ศาลหลักเมืองแล้วก็รวมถึงพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นประจำจังหวัดของตัวเองนะคะก็จะส่งผลดีกับดวงชะตาแล้วก็ชีวิตของคุณค่ะส่วนตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันก็คือตำแหน่งลาภะเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภจะมีไหมโชคลาภจะมี ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะทีนี้โชคลาภจะมาจากไหนจะมาจากคนแปลกหน้า จะมาจากคนไกล ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติบางคนเนี่ยซื้อลอตเตอรี่แล้วมีเจ้าประจำเจ้ารู้จักเนี่ยลองเปลี่ยนลองแก้เคล็ดลองเสริมดวงหน่อยลองไปซื้อกับคนที่ไม่รู้จักดูนะคะก็คือจะเป็นเพศชายนะคะรูปร่างสูงโปร่งนะคะผิวอาจจะเป็นลักษณะสองสีหรือว่าผิวค่อนข้างไปทางเข้มๆนิดหนึ่งนะคะก็ตามนี้ส่วนไพ่เลขนำโชคนะคะที่ปิ๊งจะหยิบให้นะคะจะมีทั้งหมดสามใบเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าสามใบนี้นะคะจะมีเลขอะไรบ้าง สาม เก้า เจ็ดตามนี้เลยสาม เก้า เจ็ดสำหรับเลขเด่นนะคะถ้าเกิดเลขรองก็คือมีเลขแปดและเลขสี่นั่นเองค่ะขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับคนวันอังคารค่ะใครที่ฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจยังไม่ได้ติดตามรีบกดติดตามกันไว้เลยส่วนคนที่ติดตามกันแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันเสมอนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ